ยังไงเอาว่ายังไง
นี่ดีลครั้งสุดท้ายครับ ก่อนที่จะไม่คุยกันอีก
ผมอยากรู้เขามาคุยอะไรกัน เนี่ยครับเราได้เห็นจังหวะสุดท้ายเลยครับที่บีชยกขึ้นมาครับ
และเป็นในส่วนของ Cloud Marks นะครับที่เข้ามาเป็นอันดับที่สองนะครับ
ที่สอง อันดับที่สี่เนี่ยอายุซิน่านะครับ ขึ้นมา sprint เราด้วยนะครับ
จังหวะเข้าเส้นชัยนะครับของจุฑาทิพย์มณีพันธ์
แรงระเบิดสั้นๆนี่ไว้ใจได้เลยนะครับ เดี๋ยวช่วงที่เรา
เราหมด
เดี๋ยวช่วงที่เราไปสัมภาษณ์พี่บีสครับเราตรงนั้นเราตัดเป็นไฮไลท์ได้เลยนะ
สรุปให้สรุปให้แล้ว
พี่บีสจะสรุปเกมได้
สรุปให้แล้ว
หมดเลยนะ <laughs> อู้เนี่ยครับสะใจเลยครับแชมป์ stage ที่สามของ Tour of Thailand ครับ เนี่ยกำลังอ่านปากอยู่ นี่เป็นผลการแข่งขันของ stage ที่สามนะครับแชมป์ stage ที่สามนะครับเป็นจุฑาทิพย์มณีพันธ์นะครับจาก Thailand Women Cycling Team ครับอันดับที่สองครับเป็นคาร์ลเดียมาสครับจากไบส์วิลครับอันดับที่สามเหงียนทีทัศน์ทีมชาติเวียดนามนะครับอันดับที่สี่ครับเป็นทางด้านอยิสติน่านะครับจากแอสตานาเดวีวูเมนทีมนะครับและอันดับที่ห้าเป็นเนอร์อิสยาครับจาก